นี่ได้ต้นมะกรูดที่ป้าได้เพาะเอาไว้ในกระถางนะคะ วันนี้จะเอามาลงสวนค่ะ มาลงสวนตรงไหน ปกติพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมก็คือ น้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ก็เดือนละประมาณ ปีละประมาณ2เดือนนะคะ ป้าก็เลยมีแผนจะมาทำการปลูกมะนาวโดยที่มาจัดพื้นที่ให้เป็นโพนแบบนี้นะคะ ให้เป็นโพนโพนนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็จะมีมะเดื่อฝรั่งนะคะ มีมะเดื่อฝรั่งนี่ ตอนนี้ก็เป็นลูกแล้วนะคะมะเดื่อฝรั่งแล้วก็จะมีต้นหม่อนค่ะ ละแวกนี้ก็จะป้าจะให้เขาอยู่รวมกันตรงที่ต้นนี้เป็นต้นมะกรูด ตอนนี้ให้มะเดื่อฝรั่งเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ ใต้นี้ป้าก็จะเอาใบไม้มากองแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาดินมาเทรอบๆแบบนี้นะคะ เทรอบๆไปก่อน แล้วป้าก็นำดินหมักของป้านะคะ มาวางไว้ข้างบน ใบไม้ที่ป้าหมักปุ๋ยไว้แล้ว แต่ต้องวางไว้เยอะพอสมควรนะคะ วางไว้เยอะนะที่นี้หมายความว่าป้าต้องให้เขาหนาพอสมควร เพราะว่าความร้อนของใบไม้จะได้ไม่ถึงต้นมะกรูดของป้านะคะ เวลาเรารดต้นมะกรูดเราก็จะได้รดใบไม้ที่เราหมักไว้ด้วย โอ้ ต้นมะกรูดก็มีความนี่ค่ะ มีความเสียหายบ้างเป็นบางส่วนเนาะ ตอนนี้ป้าก็ ทำแบบนี้ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะได้สัก นี่ดูสิคะเนี่ยมีรากแก้วด้วยนะคะ ถ้าเราเพาะเมล็ด มีรากแก้วด้วยตรงนี้ป้าจะใส่สัก3ต้นเนาะ ใส่สัก3ต้นแบบนี้ นี่ใส่3ต้นแบบนี้ แต่มันมี ใส่4ต้นไปเลยดีกว่าเนาะ จะได้ให้4แขนงอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ ปลูกแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็กดทีละต้นนะคะ กดรากแน่นๆ กดทีละต้น กดแน่นๆนะคะ ตอนนี้ก็มีพี่เลี้ยงอยู่แล้วไม่โดนแดดจัด เราสามารถ ปลูกได้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นหน้าแล้งก็ตามเนาะ แต่เราก็ต้องรดน้ำสม่ำเสมอเนาะ ปลูกได้ทุกหน้าค่ะ แต่เราต้องใส่ใจดูแลเขา เพียงเท่านี้ เราก็รดน้ำเขา แรกๆก็ รดเช้าเย็นก่อนนะคะ เช้าเย็น เช้าเย็นเช้าเย็นก่อน เพราะว่า ต้องการให้เขามีชีวิตรอดก่อน ต่อไปเราก็เว้นได้ พอเขาฟื้นตัวเราก็เว้นได้นะคะ ชอบต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะ ดูสิคะนี่ก็แตกแขนงออกมาเต็มเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ ลุ่มน้ำนะคะ ตรงนี้ ตะแวกนี้ตรงนี้ป้ามาทำเป็นโพนเพื่อที่ว่าเวลาน้ำมาต้นมะกรูดจะได้รอด เพราะว่าต้นมะกรูดนี่เลี้ยงยาก เลี้ยงยากกับต้นมะนาวนะคะ สำหรับต้นมะกรูด ป้าก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็โพนหนึ่ง เดี๋ยวป้าจะมาจัดการโพนนี้ป้าจะปลูกอะไรปลูกอะไรไปทีละโพนทีละโพนเลยค่ะ จัดสรรเพื่อที่จะให้ใบไม้มีประโยชน์นะคะ เราก็มากองก่อนแล้วก็ขี้วัวเอา มาเป็นชั้นๆชั้นๆไปแล้ว ชั้นสุดท้ายป้าก็จะนำ ต้นไม้ที่เรา ใช้ในครัวเรือนของเรามาปลูกประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปประลองจนจบเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ